บทส่งท้าย การคบหากับมอร์แกนเป็นไปด้วยดี ฉันกลับมาทำงานอีกครั้ง แน่ล่ะว่าถูกพี่บีต่อว่าด้วยความเป็นห่วงเล็กน้อยว่าหยุดงานไปโดยไม่บอก แถมยังติดต่อไม่ได้ ฉันก็ขอโทษขอโพยไปตามเรื่องนั่นแหละ ก่อนที่หลังจากนั้นจะถูกพี่บีหยอกเย้าทุกวัน เรื่องที่ฉันคบหากับมอร์แกน แต่หลังจากที่ฉันบอกเรื่องนั้น ทั้งฉันและพี่บีต่างก็มาดูประวัติครอบครัวของไมเคิลด้วยกัน และพบว่ามอร์แกนไม่ใช่พ่อของไมเคิลจริงๆด้วย ฉันเป็นครูพี่เลี้ยงที่โง่จริงๆ แม้แต่ประวัติครอบครัวของนักเรียนตัวเองก็ยังไม่รู้ แต่ก็ถือว่าเป็นเพราะฉันไม่ได้ละลาบละล้วง อยากรู้เรื่องของครอบครัวคนอื่นแล้วกันนะ คิดเข้าข้างตัวเองอย่างนั้น ก็พอจะสบายใจขึ้นมาบ้าง ส่วนวันนี้ ฉันก็รอให้ถึงเวลาเลิกงาน เพื่อที่จะรอให้มอร์แกนมารับ ตอนนี้ฉันย้ายไปอยู่ที่คอนโดของเขาแล้วล่ะ เรามีแผนในอนาคตร่วมกันว่าจะแต่งงานและมีลูก มีครอบครัวที่น่ารักด้วยกัน แน่ล่ะว่าไม่ใช่ฉันแน่ที่เป็นฝ่ายพูดเรื่องนี้ก่อน ทั้งหมดเป็นความคิดของมอร์แกนที่พูดขึ้นมา ตอนที่เรานอนกอดกันหลังจากมีอะไรกันเสร็จในคืนวันหนึ่ง ฉันได้ยินก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่อนาคตของเขามีฉันอยู่ในนั้นด้วย อยากอยู่ในแผนการในอนาคตของเขาแบบนี้ตลอดไปจัง ทว่าฉันก็ยังไม่ได้แต่งงานกับเขาหรอกนะ เขาแค่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้ตกลงกันอย่างเป็นทางการ ว่าเราจะแต่งกันเมื่อไรหรืออะไรอย่างไร ฉันก็ไม่ได้เร่งรัด เพราะไม่อยากให้เขาต้องมาคิดมากเรื่องนี้ เท่าที่เห็น งานเขาก็ค่อนข้างยุ่ง และวุ่นวายมาก จนเขาลืมที่จะใส่ใจแม้กระทั่งตัวเอง ตอนมาอยู่กับเขา ฉันถึงได้รู้นี่แหละว่าการทำงานจนเหนื่อยอ่อน พอกลับมาถึงก็ผล็อยหลับม้อยกระรอกทุกวันมันเป็นอย่างไร วันนี้ฉันอยากกลับคอนโดเร็วๆ เพื่อที่จะไปทำอาหารให้เขากิน และนอนกอดเขาจนผล็อยหลับไปอย่างทุกวันอีก แต่ดูเหมือนว่ามอร์แกนจะมารับฉันช้าผิดปกติ พอโทรไปแล้ว เขาก็ไม่รับสาย เอาอีกแล้ว เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ฉันเตรียมตัวจะเม้งแตกใส่เขาแล้วล่ะ แต่ไม่วีนมากหรอก แค่พอหอมปากหอมคอ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ลืมว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไร ก็ควรจะโทรมาบอกหรือส่งข้อความให้ฉันรู้เอาไว้ ไม่ยอมให้เขาทำเป็นเรื่องปกติจนเคยตัวหรอกนะ ทว่านอกจากฉันที่ยังไม่ได้กลับแล้ว ก็ยังมีเด็กอีกคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน เด็กคนนั้นก็คือไมเคิล หลังจากที่ฉันย้ายเข้าไปอยู่กับมอร์แกน พ่อแม่ของไมเคิลก็รับเขาไปอยู่ที่บ้านของคุณตาคุณยายตามประสาครอบครัวแล้ว และการที่ไมเคิลยังไม่มีใครมารับ ก็ทำให้ฉันต้องเดินเข้าไปถามเด็กน้อยอย่างอดไม่ได้ ไมกี้ ยังไม่กลับอีกเหรอครับ ไมเคิลเหลือบมองหน้าฉันแล้วพยักหน้า แต่แล้วฉันก็ระลึกขึ้นมาได้ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนกับว่าจะเห็นพ่อแม่ของไมเคิลมารับแล้วไม่ใช่หรือ ฉันไม่ได้ตาฝาดไปหรอกนะ จำหน้าพ่อแม่ของเด็กชายได้แม่นทีเดียวล่ะ แถมตอนนี้กระเป๋านักเรียนของไมเคิลก็ไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว พ่อแม่เขาต้องเอาไปแล้วแน่ๆ แต่ถ้ามารับแล้ว แล้วทำไมไมเคิลถึงได้ยังอยู่ที่นี่ล่ะ ไม่ใช่ว่ามัมมี่กับแดดดี้มารับแล้วเหรอ มัมมี่กับแดดดี้ไปไหนแล้วครับ ไมเคิลไม่ตอบ แต่จู่ๆก็ลุกพรวดแล้ววิ่งออกจากห้องเรียนไป ฉันมองตามหลังเด็กน้อย แล้วก็รีบหุนหันตามออกไป ด้วยเกรงว่าไมเคิลจะวิ่งเตลิดไปไหน ทว่าเมื่อพุ่งตัวออกมานอกห้องเรียน ฉันก็ต้องชะงักฝีเท้าอย่างรวดเร็ว เมื่อจู่ๆก็มีร่างสูงของใครบางคนมายืนขวางเอาไว้ เจ้าของร่างสูงคนนั้นก็คือมอร์แกน ส่วนเบื้องหลังของเขาก็คือพ่อแม่ของไมเคิลและเด็กชายตัวน้อย ฉันมองอย่างไม่เข้าใจเท่าใดนัก แต่พอจะเอ่ยปากถาม สายตาก็มองไปเห็นช่อดอกกุหลาบแดงช่อใหญ่ในอ้อมแขนของมอร์แกนเสียก่อน ทำเอาฉันต้องถามด้วยความสงสัย อะไรคะเนี่ย มอร์แกนไม่พูดอะไร คลี่ยิ้มแล้วยื่นช่อดอกกุหลาบให้ฉัน ฉันก็รับมาอย่างงงๆนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นก็ต้องยิ้มกว้าง เมื่อจู่ๆมอร์แกนก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าเบื้องหน้า แล้วล้วงอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันบ่อน้ำตาแตกออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ผมอยากจะบอกกับคุณมาตั้งนานแล้วนะโรส แต่ยังหาจังหวะเหมาะๆไม่ได้สักที เขาว่าพร้อมกับยื่นแหวนในกล่องกำมะหยี่สีแดงมาตรงหน้าฉัน สถานการณ์อย่างนี้มันค่ะ เขาขอฉันแต่งงานใช่ไหม แต่คำขอแต่งงานของเขากลับไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดการไว้ มอร์แกนเอ่ยขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ และฉันสาบานได้เลยว่ามันเป็นประโยคที่เพราะที่สุดที่ฉันเคยได้ยินจากปากของเขา Will you be my Rosemary? คุณจะเป็นโรสแมรี่ให้ผมได้ไหม ฉันหัวเราะออกมาทั้งน้ำตา คำขอแต่งงานของเขาไม่ใช่การบอกว่า Will you marry me? แต่เป็นการขอให้ฉันเป็นโรสแมรี่ของเขา แล้วฉันจะปฏิเสธเขาได้ลงคอหรือ ได้แต่พยักหน้ารับเร็วๆ ให้เขาได้สวมแหวนลงที่นิ้วนางข้างซ้ายให้ แล้วก็โผล่เข้ากอดฉันไว้แนบแน่น ตอนนี้เองที่ฉันได้เห็นว่าพ่อแม่ของไมเคิล รวมทั้งพี่บีและผู้ปกครองคนอื่นๆอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ มิหนำซ้ำ ยังช่วยกันปรบมือและส่งเสียงเชียร์ หลังจากที่ฉันตอบรับคำขอของมอร์แกนด้วย เล่นกันแบบนี้เลยเหรอคะ ฉันถามเขาเสียงสั่นน้อยๆ ทำให้มอร์แกนหัวเราะออกมา ผมกลัวว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ คุณจะไม่ยอมเป็นโรสแมรี่ของผม เขาว่าพลางปาดคราบน้ำตาให้ ฉันสบตาเขานิ่งแล้วก็รู้สึกเหมือนต้องมนต์สะกดอีกครั้ง คิดว่าฉันจะทนทานต่อสายตาแบบนี้ของเขาได้อย่างนั้นหรือ ไม่มีทางเสียหรอก ฉันทนไม่ได้ สายตาที่มองฉันมาอย่างว้าวอน ฉันพ่ายแพ้ทุกครั้งนั่นแหละ แต่ดูท่าตอนนี้จะพ่ายแพ้หนักยิ่งกว่า เพราะนอกจากจะเต็มไปด้วยความว้าวอนแล้ว มันยังเต็มไปด้วยความรักที่มอบให้ฉันเพียงคนเดียวอีกต่างหาก แล้วจะไม่ให้ฉันตกหลุมรักเขาซ้ำๆได้อย่างไร ใครจะไม่ยอมเป็นโรสแมรี่ของคุณ ฉันยอมเป็นทุกอย่างให้คุณทั้งนั้นแหละค่ะ มอร์แกน พอฉันบอกไปอย่างนี้ มอร์แกนก็อดไม่ได้ที่จะจูบฉันเบาๆ ฉันสะดุ้งน้อยๆ เมื่อตระหนักได้ว่าเขาไม่ควรทำอย่างนี้ที่นี่ พลันก็ตีที่ต้นแขนเขาไปเบาๆแล้วส่งเสียงดุ มอร์แกน ไว้ผมจะไปต่อในที่ของเราแล้วกัน ผมจะเด็ดคุณมานอนดมทั้งคืนเลย โรสแมรี่ คำพูดของเขากระเซ้าและหยอกเย้าให้ฉันได้ร้อนวูบที่ใบหน้า ด้วยรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่จะทำอะไรฉันก็ยอมทั้งนั้น ฉันตกลงยอมเป็นโรสแมรี่ของเขาแล้วนี่นะ พลันฉันก็เขย่งปลายเท้าหอมเข้าที่ซี่แก้มเขาแผ่วเบา ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักอีกหลายๆครั้งนะคะ ฉันโลภมากขึ้นมาในทันที มอร์แกนพยักหน้าแล้วกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้น ทำให้ฉันต้องเลิกอายสายตาคนอื่นเสียแล้ว ได้ครับ ภรรยาของผม ไม่อายที่จะเป็นคนรักของเขา ไม่อายที่จะเป็นภรรยาของเขาเช่นกัน และไม่อายที่จะบอกเขาซ้ำๆว่ารักเขามากเพียงใด ขอเพียงสายตาที่คุณเว้าวอน ฉันก็พร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้กับคุณ มอร์แกน ฉันรักคุณเหลือเกินค่ะ จบเรื่อง เพียงสายตาที่คุณเว้าวอน